สวัสดีครับพบกับผมกับแอดมินซีกับ รายการกาญจนาชวนชิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Bang Mod pizzeria นะครับ ที่ตลาดสวนหมากนะครับ ก็นี่ครับดูพิซซ่ากันดีกว่า เป็นพิซซ่าอันนี้ชื่อเมนูอะไรนะ จำได้ไหม
Hawaiian กับ อะไรว่า Love Beef
Hawaiian กับ Love Beef
Hawaiian กับ Love Beef นะครับ
อย่า Love Beef อย่างละครึ่ง
ก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญครับ หน้าตาดีครับ แต่ก็ยังโสดอยู่นะฮะ ก็ไปดูกันครับว่าเขาเป็นใครครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับผม เพื่อนบอสนะครับ ก็วันนี้จะมากินให้ดูนะครับว่า เราจะกินพิซซ่ากันยังไง โอเคนะครับ อย่างแรกก็ อันนี้อุปกรณ์มันเยอะไปหน่อยฮะ เราต้องแบ่งกันก่อน
กูช่วยตัด เนี่ยตัดโคตรยากเลยวะ มือเลย มือเลยอ้าว
ไม่เก่งครับไม่เก่งอร่อยมาก
อุ้ยเหี้ย เฮ้ยมึงช้อนดิช้อน
อันนี้เป็นการกินที่ผิดวิธีนะครับ เราต้องแบ่งก่อน โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็น Love Beef นะครับ เห็นไหมครับ ยืดยืด
เอาแน่เลย
น่ากินครับคุณบอส
น่ากินมากเลย
โอเคครับ
คุณท็อปจัดเลยครับว่ารสชาติเป็นยังไง
ได้ครับ เดี๋ยวจะ
ต้องใช้อันนี้เออไม่ใช่
ทดสอบ เริ่มจากขอบก่อนนะครับ
กล้องซูมเลยฮะ
อันนี้มันเป็นสูตรเขาเรียกว่าอะไรนะ Italian style
กินแบบสไตล์อิตาเลียน
เออ นั่นแหละ แป้งมันจะบางๆนะครับ
มีแป้งครึ่งหนึ่ง
แค่แป้งก็แบบ
อธิบายเลยอธิบายเป็นยังไงบ้างรสชาติ
แป้งมันใช่มากครับ มันจะแตกต่างกับพวกพิซซ่าปกติที่เราโทรสั่งกันนะครับ ใช้ได้ครับ ต่อไปเราต้องมากินเนื้อครับ
ลองดูลองดู
แหม่ คำใหญ่ไปหน่อยฮะ โอ้โห เห็นไหมครับ เห็นชีสไหมเห็นชีสไหม อยากกินละสิ
แต่มึงแดกไม่ได้วะนะ มันบางอ่ะ
กลมกล่อมมากครับ
มันมีรสชาติยังไงบ้าง เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด
มันก็จะแบบมันๆกลิ่นชีสก็จะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเนื้ออยู่ด้วย เพราะว่ามันคือ Love Beef
อร่อยไหมตกลง
อร่อยครับ
อร่อยนะ
ต่อไปเป็น Hawaiian นะครับ อย่างละครึ่ง เดี๋ยวให้คุณบอสชิมมั่งเนอะ
โอเคได้มากูเอง
มึงเยอะมั้งอ่ะ
โอ้โห ดูชีส
ขอบคุณมากคุณแขกรับเชิญยังตักให้กูกินอีก โอเคนะครับผมจะชิมให้ดู
ต้องโดนจริงๆครับ บอกตรง
นี่ฮะ
เป็นไงครับ
มันจะ นิ่มๆนะครับรสชาติแบบ บอกไม่ถูกแล้วมัน
ต้องโดนนะ
มันต้องมาโดนอ่ะ
เอาเป็นว่า ต้องมาโดนเองแล้วกันนะครับสำหรับร้าน อะไรนะ Bang Mod pizzeria นะครับอยู่ที่ถนนพุทธบูชา40นะครับ
ครับ
ตรงข้างแบบใกล้ๆข้างในตลาดสวนหมากนะครับถ้าสามารถทานกันได้นะครับ
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณคุณท็อปนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับกับวันนี้ก็รายการกาญจนาชวนชิมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ